ค่ะ ขอบคุณค่ะพี่ ค่ะ
เห็นบินยัง ยัง บินอยู่ไหน
<laughs> อยู่ในห้องนั่นแหละไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเขียนเองก็ได้
แม่งตัดโต๊ะแต๊ะโต๊ะแต๊ะไหม
จ้ะ อ้าว ต่อให้นะคะ สเวตเตอร์คอกลมเบอร์หนึ่ง ป้ายซิมบ้าจ้า ลงเมื่อเช้านะเนี่ย ดูดิ ดูสีดิ สดแบบทะลุมาแบบ สามร้อยเมตรเลยทีเดียวเชียวนะ ป้ายไปไหนอะวัน <laughs> โอ้ย ตัวแรก ตัวแรก ตัวแรกก็งามแล้วเจ้า
โอ้โห โอ้โห ใครรับรีวิวเร็วเลย
สกรีนนี่ไม่มีแตกลายงาเลยนะ
อุ๊ย ไม่แตกเหมือนตูดเอ้ย
ตูด ตูด
ไม่ใช่ พูดผิด
ตูดยังแตกกว่านี้
ตูด ตูดใครแตกขนาดนั้นนะคะ เอ้ย ทุกคนเลยรู้เลยว่าตูดแตก ตูดไอ้เบนซ์เหรอ
ว่าไป ตูดไอ้เบนซ์นู่น
อ๋อ เดี๋ยวลูกค้ามา น้องเบนตูดแตกหรือเปล่า
แตกเหรอ ว้ายโฮเล่โลโก้ใหญ่ตลอดกาล
โอ้ย big logo สองพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นพี่จ๋าเพิ่งปรับลดราคาโปรโมชั่นให้นะคะ
ว้าว
สำหรับใครที่อยากลอง อุ้ยอันนี้คือปัก ปักนะคะ ลายเยอะลายน้อยแล้วแต่กระสอบนะคุณพี่จ๋าเปอร์เซ็นต์เปื้อนเสียอยู่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ตีไปนะ เอาไปซักเอาไปรีด
ตัวนี้น่ารัก
พี่กุ้งเขาหัวเราะใหญ่เลยเรื่องตูดแตกใช่ปะพี่
พี่เข้าใจ <laughs> คนที่รู้เท่านั้นถึงจะหัวเราะนะ
ไม่ใช่
ตายแล้วน่าสงสารน่ะ ว่าไม่ใช่
เบนตูดไม่ได้แตก ใครว่าเบนตูดแตก นี่ดู
เอ้ยมันบอกว่าพูดชื่อมันด้วย
อ้าว พูดชื่อเลย นี่ต้นคริสต์มาสจ้ะทุกคน อะไรนะ
อย่าพูดชื่อดิ
อย่าพูดชื่อ
ดูดิสกรีนแบบ
ไอ้เบนบอกอย่าพูดชื่อนะ
สกรีนสวยมาก
สกรีนสกรีน เอ อเนี่ย สองพันเก้าร้อย บาท บางคนนะ คุณพี่เอาไปตัดเป็นเสื้อครอป ลดใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคะ
แบรนด์ก็กรุบกริบเหมือนเดิม เอช แอนด์ เอ็ม ตัวนี้นะจ๊ะ น่ารักมาก นี่
สกรีนไม่แตกเหมือนตูด อ๋อ ไม่ใช่ ยังไม่จบเรื่องตูดแตก
สกรีนไม่แตกลายงานนะ
เออ ใส่ได้ทั้งชายทั้งหญิงเลยนะคุณพี่
น่ารัก
โอ้เลิศอ่ะ
เนี่ยไอ้พวกที่มันเป็นตัวหนังสือปักอย่างเงี้ยเขาเอาไปขายกันแบบว่าแพงได้นะเนี่ย
เนี่ยปักปักอีกแล้วคุณพี่ วัยรุ่นชอบนะเด็กนักศึกษาเนี่ยชอบมาก
ใช่ เอช แอนด์ เอ็ม
ชอบมากเลยเด็กนักศึกษาอ๋อไม่ใช่นะคะ <laughs> พูดผิดพูดผิด
อันนี้ฟิลล่า
เดี๋ยวไปถ่ายก่อน
ฟิลลา ฟิลลา โอ้โห ฟิลล่า ฟิลล่าก็แพงอยู่นะในช็อปนาง
พี่เอทำไมไม่เอาบิ๊กโลโก้ไว้ตรงกลางอ่ะ
นี่ สกรีนก็แบบกรุบกริบ
เอมานี่ก่อน
อ่าอันนี้ลี
อย่างเงี้ยสาวๆใส่น่ารักน่ารักนะ
อันนี้ขึ้นข้างบน
โอ้ลีใครลีว่ะ
ตัวนี้ลีนะจ๊ะลีโอ้ยแบรนด์ก็แบบน่ารักกรุบกริบอยู่นะ นี่ยังไม่ถึงครึ่งกระสอบ ตัวนี้ Forever แล้วดูลายดิ ลายวินเทจมากเลยนะจ๊ะ สองพันเก้าร้อย เท่านั้นนะ รีวิวส่งให้ฟรีด้วยเด้อ ตัวนี้ เอช แอนด์ เอ็ม ใครจะเอาลูกรีวิวนะ พิมพ์รับรีวิวมา แต่ถ้าใครจะเอาลูกใหม่ก็ สั่งกันได้เลยนะ ใครไม่ชอบลูกรีวิวอยากลุ้นเองก็มีนะ เวทปอยป้ายส้มเหรอจ๊ะ ลูกค้าเวทปอยป้ายส้ม รีวิวไปแล้วนี่ เมื่อสองวันที่แล้วนะ รีวิวแล้วจ้าสองวันที่แล้วนะ ลงใหม่เพิ่งจะรีวิวไปนะ
วันนี้รีวายว่ะห้าศูนย์หนึ่งมาชัดๆเลยเว้ย
เฮ้ยจริงเหรอ
เออ
รีวายห้าศูนย์หนึ่ง ตายแล้วตายแล้วใครรับรีวิวพิมพ์รับรีวิวมาเลยอ่ะเร็ว
ห้าร้อยเฮง
โอ้ยห้าศูนย์หนึ่ง
มินเลย รถไอ้นี่อยู่ข้างบนอยู่นี่
น้องเมียว น้องเมียว
บนสุดนั่นแหละ อยู่ข้างบนสุด
อะไรนะ
รวมบนอยู่ข้างบนสุด
ยกกระสอบส่งลาวเท่าไหร่ส่งลาวเนี่ยเราจะส่งส่งไปที่ด่วนหนองคายเนาะ แล้วก็ส่งต่อเอาอะ มีชิปปิ้งนะ ลูกค้า
อ่ะเอชแอนด์เอ็ม
ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าเขาส่งต่อกันยังไง น่าจะเป็นชิปปิ้งอะ เอช แอนด์ เอ็ม จ้า แต่ส่งอยู่ประจำนะ
ใครรับรีวิวนี่นะรีบพิมพ์มาเลย สองพันเก้าร้อย บาทพอขายก่อนรวยก่อนนะจะจะหาว่าไม่บอกนะคะ
ปักปัก อืม
โอ้โห
แก้มวัวมา ไปแล้วเมื่อกี้
โอ้โห วินเทจปะล่ะต้นคริสต์มาสสามต้น อุ้ยอุ้ยตัวนี้วินเทจมากอ่ะดูสีอ่ะ สีแบบสีเทาพาสเทลอะไรอย่างเงี้ย
แล้วดูผู้ดี
เห็นมุกเต้นแล้วนึกถึงตุ๊กตานี่อยู่บนรถเห็นปะหน้ารถเขาติดหน้ารถหัวมันจะใส่
เต้น เต้นแล้วดู มีเสน่ห์ผัวบอกอย่าเต้นให้ใครเห็น
ส่งโดยตรงไม่ทราบเลยค่ะถ้าเป็นลาวเราจะส่งรับรีวิวได้เลยกดกดหัวใจก่อน
เอ
เดี๋ยวแค่กดถูกใจให้
อใช่นี่มีคดีอยู่ไงพูดอะไรก็ไม่ได้ แต่แต่แต่นะ เออหญิงทักมา
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน รับรีวิวทันจ้าดิสนีย์
ดิสนีย์
กดถูกใจแล้ว สองพันเก้า พอจ้า
อ๋อมันเป็นอียอ
เอาพาสเทลไว้กับพาสเทลเลย
อียอ
โอ้โห ธงอเมริกาไม่มีแตกลายงานนะคะตัวนี้
ตัวนี้ ยู เอส เอ
บางคนเอาไปตัดเป็นเสื้อครอบขายเด็กวัยรุ่นโคตรเลิศ ใส่ถุงเลย
ยังยังยัง
เก็บไว้เบนชอบเก็บ
ห่อไม่ได้ของอ้วน
ดูสกรีนแน่นๆค่ะคุณพี่ ค่าส่งประมาณ เอ่อ ค่าส่งที่ไหนจ๊ะคุณพี่ค่าส่งประมาณกระสอบละสองร้อยจ้ะ
ดูก่อน
ฮะ ขอซื้อลูกค้าไป
ดูก่อนว่ามันงานเกาหลีหรือว่างาน ไม่รู้นะ
เลิศมากเลยอ่ะพี่คุณลุงซานต้าใครจะสั่งรีบสั่งเลยนะคะ
เอ็มเยอะ
เอช แอนด์ เอ็ม ที่ไหนมึง ไม่ใช่
ตายเยอะจัง แต่ต้องไปหลายตัวแล้ว
พอกูพูดปุ๊บมันก็
วินเทจอีกแล้วดูดิใหม่แบบไม่มีขนขึ้นเลยนะคะเพราะเขายังเด็กอยู่
ฮะหัวเสื้อเบนเลยเหรอ
ดู ลายเลิศมากแม่
ตัวนี้มาเวล
ยี่สิบบาท
เบนที่ขายอยู่นี่ตัวละร้อยปะ
ตัวละร้อย
ตัวละร้อยเหรอ
ใหญ่มากอลังการมากเลยต้องซื้อ
แชมเปี้ยน
เออรีบไปฟิตเนสแล้ว
กูซื้อเชือกมาแล้ววันนี้มาส่งกูละ โอ้ยวินเทจมากตัวนี้โคตรโลดอ่ะ ใหม่มาก
ตัวนี้นอติก้าจ้านอติก้า
นี่ไงนะลูกกูกัดพังไปแล้ว ดีนะซื้อมาสองร้อยให้สองร้อยห้าสิบ
เฮ้ยตัวนี้น่ารักดูดิด้านหน้าด้านหลัง
หลัง
เยอะ
เออขอบคุณเอฟ
ตัวนี้ก็น่ารัก
น่ารักเหมือนคนขายเลย อะไรอะ
นี่ปักปัก
ไม่เป็นไรสั่งได้เลยจ้ะคุณพี่กระสอบใหม่ก็ได้เหมือนกันงานบริษัทเดียวกันจะออกคล้ายๆกันนะจ๊ะ
ปิดตาให้แดงๆนะ
อะไรอะ อ้วน น่ารักมาก โอ้โห
หมีขั้วโลกเหรอ
เออหมีอ่ะเห็นหมีไหมทุกคน
อีแบรนด์เนี้ยไม่รู้เดี๋ยวอ่านไม่ถูก
โอ้โห โอ้โห โคตรเลิศเลยอ่ะ ลายเยอะลายน้อยแล้วแต่กระสอบนะคะการันตีไม่ได้นะจ๊ะเรื่องแบรนด์ นี่วินเทจ ไอ้วันนี้ไม่มีสเวตเตอร์ซิมบ้ามา
นี่
เออเออ ไม่ขอบคุณ
เห็นแต่เสื้อเบ้ามึงอะเบ้ามึงจะร้อยลูกแล้วนะ
ต้องหยุด รีบเอามารีวิวก่อน พี่แม่งมาแค่ยี่สิบเองอะ
เป็นอย่างเงี้ยเขาชอบหลอกกันไง หลอกยิ่งกับผี
ปากปากอีกแล้ว
ซี เค จ้าตัวนี้ ซี เค นะจ๊ะ อุ้ย
ตัวนี้นะ สี่ห้าส่วนห้ากระสอบรีวิวทักไปแล้วครับได้จ้ารอแป๊บหนึ่งพี่เดี๋ยวได้ตอบทีเดียว ทุกวันนี้ทุกคนก็ต้องใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะนี่ The Mask Singer เกี่ยวอะไรกันวะ
โควิดก็โควิดเถอะใช่ป่ะ ดูดิน้องน้องเสือสวยมาก
ใช่ girl แบรนด์หรือเปล่าน่ะที่พี่เอมา
ตัวนี้แอโร่แอโร่
ไม่ได้ใส่นะ
กูไปขอดูพี่เอก่อนนะ
ตู บาซัมโบ ซัมโบ อันนี้นี่ลุงซานต้านะ อันนี้จะเป็นแบบดอกไม้ นี่ อันนี้ก็จะเป็นแบบออกแนวพ่อมดนะจ๊ะ สวยเลิศหรูไปอีก แบรนด์อะไรอะ โอ้ยแบบ ชอบผ้าเขาจะไม่ค่อยเป็นขุยเนาะเบอร์หนึ่ง อ่ะ เอช แอนด์ เอ็ม อีกแล้วนะจ๊ะ เอช แอนด์ เอ็ม Banana Republic โอ้ยตัวนี้ก็แบบปักนะนี่ ปักสโนอะไรอย่างเงี้ยเนาะเอาไปแยกทำราคานะ อุ้ย น่ารัก สีฟ้า สีฟ้า สีแดง นี่อยากจะให้ดูตัวนี้นะ อันนี้ไม่รู้นะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ พี่ๆไปลุ้นเอานะ เพราะว่ามันติด มันมานี่ เคนโซ หรือเคนโซ บ้านเราจะเรียกเคนโซเนาะ นี่นะคะ แต่ไม่รู้นะว่าแท้ไม่แท้นะ มันจะเขียนว่าเคนโซปารีสไซส์ เอ็ม นะจ๊ะ คุ้มมากมายแม่
โคตรเลิศ โคตรเลิศบอกเลยโคตรเลิศ
ดูไม่เป็นอะ ถ้าแท้นี่ก็แบบ
เท่าไหร่บอกไป
สุดๆหลายพันนะ
สนนราคาที่
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นงานแฟชั่นเกาหลีก็ถือว่าแพงเช่นเดียวกันนะ
เออ
ต้องไปลุ้นเอานะเพราะว่าดูไม่เป็น
เอ้ยไป สองพันเก้าร้อยบาทเท่านั้นใครอยากลุ้นมันๆนะคะแบรนด์ออกมากน้อยแล้วแต่กระสอบนะพี่จ๋าสั่งได้เลย สองพันเก้าร้อย บาทจ้า โกดังผ้าสายสองนะคะ